มันสตาร์ทบ่ติด แต่มันมีอยู่ มันอยู่ไปได้บ่นี่ให้พวกผมซอยยังไงได้บ่เอา
โอ้
ใช่แล้วครับ
สิเข็นไปยังไงครับ
ต้องข้ามไปนี่บ่เอาอยู่ผมข้ามไปซอยทางนี้ได้บ่ไอ้นั่งคนหนึ่งบังคับทิศทางเนี่ยเพราะว่าอันตรายด้วยเข็นผู้เดียวจะข้ามทางได้ยังไง
บ่คันสิขามต้องไปขามจ้อๆพุ่น
เข็นมาจากไหนนี่
ไอ้ตลาดน้องนุชครับ
หมอนุ่งนวดเกือบ10 กิโลเนี่ย7 กิโลเข็นมาผู้เดียวนี่นะผมเป็นคนซอยเลยบ่
บ่ครับ
เอาอย่างวะเบรกเบรกเบรก เอ้ย ได้ขอเต้นก่อนเลย
มันกระตุกกับบ่ติดนะ
ประมาณบ่ฮอดโลเลยเนาะ
ครับไอ้ซอยสีนอกนะ
ฮอดกิโลบ่ บ่ถึงบ่ฮอดโล ไอ้จะช่วยแล้วก็
บ้าน
แบ่งกันคนละครึ่งนะสองคนช่วยกันเดี๋ยวผมไปนั่งกินข้าวต่อก่อนผมเพิ่งกินข้าวยังไม่อิ่มเลย เอาอย่างนี้ ยุบเอาไปแลกเอาอยู่บ้านก็ได้เอาให้ผู้ละ300เด้อเอาครับเอาไปเติมไปเพื่อได้ซ่อมจะ300กับรถหายมาเฝ้าเต็นท์ต่อนะ เอาโทรศัพท์ก่อน เราซอย
ครับครับ
โอเคเดี๋ยวผมไปกินข้าวต่อก่อนเอาคุณครับคุณครับโอ้ย
ขอให้อายุมั่น
อะไรนะ
ขอให้อายุมั่นขวัญยืน
เอาขอบคุณหลายๆครับคุณครับ